714ครับรายการนี้มีผู้ฝากประมูลหลายรายนะครับราคาเริ่มต้นปรับเป็น 15,500 บาทครับ ในห้องมีท่านใดสนใจครับ 15,500 นะครับ 16,000 16,500 17,000 7,500 18,000 8,500 19,000 9,500 20,000 21 22 23ครับ 23,000 อยู่กับผู้ฝากประมูลนะครับ ในห้องมีท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมไหมครับ 23,000 นะครับ 24,000 25,000 26,000 27,000 28,000 29,000 30,000 31,000ครับในห้อง มีไหมครับตอนนี้ 31,000 บาทครับ 32,000 ด้านหลัง 33,000 33,000 34,000 35,000 36 37 38 39 40,000 41 42 42 42,000นะครับมีไหมครับ ขายที่ 40,000 43 44ตอนนี้ 44,000 นะครับ ขายที่ 44,000 นะครับ2726ครับ 15,000 บาทครับ 15,000 ด้านข้างครับ 15,500 16,000 6,500 17,000 7,500 18,000 8,500 19,000 9,500 20,000 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30,000 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40,000 40,000 บาทอยู่ตรงกลางห้องนะครับมีไหมครับ41ครับ 41,000 อยู่ด้านข้างครับ มีไหมครับ ตอนนี้ 41,000 บาทนะครับ ขายที่ 41,000 บาทนะครับ2727 56,000 บาทครับ 56,000 ครับ 56,000 58,000 ตอนนี้ 58,000 นะครับมีไหมครับ ขาย 58,000 นะครับ 60,000 ครับ 62,000 ตอนนี้ 62,000 นะครับมีไหมครับ ขาย 62,000 นะครับ2729 120,000 บาทครับ 120,000 ครับมีไหมครับ 120,000 125,000ตอนนี้ 125,000 อยู่ด้านหลังนะครับมีไหมครับ 130,000 135,000 135,000 นะครับมีไหมครับ ขายที่ 135,000 นะครับ 140,000 145,000 145,000 ครับเสร็จต่อไป 150,000 ครับมีไหมครับ ขายที่ 145,000 นะครับ 140,000 150,000 ครับ 155,000 ครับ 155,000 ยังเป็นท่านเดิมนะครับมีไหมครับ ขายที่ 155,000 บาท 160,000 ครับ 165,000 ครับ มีไหมครับตอนนี้ 165,000 บาทครับ 165,000 นะครับ มีไหมครับ 170,000 ครับ 175,000 ครับ มีไหมครับตอนนี้ 175,000 บาทครับ เสริมต่อไป180,000มีไหมครับ ไม่มีผมขาย175,000 บาทนะครับ180,000ครับ185,000ครับ185,000ยังเป็นท่านเดิมนะครับมีไหมครับ190,000ครับ195,000ครับ มีไหมครับตอนนี้195,000 บาทครับสเต็ปต่อไป200,000ครับ มีไหมครับ ผมขายที่195,000 บาทนะครับ2730ครับ100,000 บาทครับ ท่านใดสนใจครับ100,000 บาทมีไหมครับ ผ่านนะอ่าน100,000ครับมีไหมครับ101,000 105,000ครับ มีไหมครับ110,000 115,000 120,000 125,000 130,000 135,000 135,000นะครับ140,000 145,000 150,000 155,000 160,000 160,000 165,000 170,000 175,000 180,000 185,000 190,000 195,000 200,000 200,000นะครับมีไหมครับ ขายที่200,000 บาทนะครับ ตอนนี้200,000อยู่ทางนี้นะครับมีไหมครับขาย200,000นะครับ2731 15,000 บาทครับ15,000ครับ15,000ครับมีไหมครับ15,500 16,000 16,500 16,500ทางนี้นะครับ17,000 17,500 18,000 18,500 19,000 19,500 20,000 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 38,000นะครับ38,000ครับทางนี้ครับมีไหมครับ ขาย38,000นะครับ เอายกขึ้นมาพอดีนะครับ ยกมา เมื่อสักครู่ยกขึ้นมาป่ะครับโอเคครับ39,000นะครับ มี40,000ครับ มีไหมครับ41,000 42มีไหมครับ43 44 45 46 47 48 48,000นะครับขอบคุณครับมีไหมครับขาย48,000นะครับ2743ครับรายการนี้มีผู้ฝากประมูลนะครับราคาเริ่มต้น 5,000 บาทครับ 5,000 นะครับ 5,200 5,400 5,600 5,800 6,000 6,200 6,400 6,600 6,800 7,000 7,200ครับ 7,400 7,600 7,800 8,000ครับ 8,200 8,400 8,600 8,800 9,000ครับ 9,200 9,400 9,600 9,800 10,000ครับ 10,500ครับ 11,000 11,500 12,000ครับ 2,500 13,000 3,500 4 4,500 15,000 15,500 16,000 6,500 17,000 7,500 18,000 8,500 19,000 9,500 20,000 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30,000 31 32 32,000ครับมีไหมครับตอนนี้ 32,000 บาทครับ ขาย 32,000 บาทนะครับ 33,000 34,000ครับ มีไหมครับตอนนี้ 34,000นะครับ ขาย 34,000นะครับ 35 36ครับ 35 36ครับ มีไหมครับตอนนี้ 36,000 บาทครับขาย 36,000 บาทนะครับ37ครับ38ครับ39ครับ 40,000ครับ ตอนนี้ 40,000 อยู่ด้านข้างนะครับมีไหมครับ ขายที่ 40,000 นะครับ2754ครับรายการนี้มีผู้ฝากประมูลนะครับราคาเริ่มต้น 20,000 บาทครับ 20,000 นะครับ 21,000 22,000 23,000 24,000 25,000 26,000 27 28 29 30,000 31 31,000ในห้องครับ 32 33 34 35 36 37 38 39 40,000 41 42 43 44 45 46 47 48 49 5 49ครับ ตอนนี้ 49,000 บาทนะครับตรงกลางห้องนะครับ 50,000 52,000 54,000 56,000 58,000 6 58,000ครับ ตอนนี้ 58,000 อยู่ทางโทรศัพท์นะครับในห้องมีท่านใดสนใจเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีผมขายผู้มูลทางโทรศัพท์นะครับ2759ครับรายการนี้มีผู้ฝากประมูลหลายรายนะครับราคาเริ่มต้นปรับเป็น 6,200 บาทครับ 62,000 บาทครับ มีไหมครับ 62,000นะครับ 64,000 66,000 68,000 70,000 72,000 74,000 76,000 78,000 80,000 82,000 84,000ครับ ตอนนี้ 84,000 บาทครับ ในห้องมีท่านใดสนใจเพิ่มเติมไหมครับตอนนี้ 84,000 บาทครับ มีไหมครับ ขายผู้ฝากประมูลนะครับ2764มีผู้ฝากประมูลนะครับ การเริ่มต้น 60,000 บาทครับ 60,000 ครับ 62 64 66 68 70,000 72 74 76 78 80,000 82 84 86 88 90,000 92 94 94,000 บาท 96 98 100,000 ครับ 105,000 110,000 115,000 120,000 125,000 130,000ครับ 135,000 135,000นะครับ 140,000มีไหมครับตอนนี้ 140,000ครับ ขายที่ 140,000 บาทนะครับ เอา 145,000ยกขึ้นมาพอดีครับ 145,000ครับมีไหมครับ 150,000ครับ 150,000ครับมีไหมครับขายที่150,000นะครับ155,000ครับ160,000ครับ160,000นะครับ160,000 160,000รับไหมครับ155,000ครับขอบคุณครับมีไหมครับขาย155,000นะครับ
2782 ค่ะ มีผู้ฝากประมูลนะคะ เริ่มต้น 8,000 ค่ะ 8,200 8,400 8,600 8,800 9,000 9,200 9,400 9,600 9,800 10,000 1,500 11,000 11,500 12,000 12,500 13,000 13,500 14,000 14,500 15,000ที่ post bid ค่ะในห้อง 15,500 บาทค่ะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ 15,500 บาทค่ะ 16,000 ค่ะ ด้านหน้าค่ะ 16,500 ค่ะ ตอนนี้ 16,500 17,000 17,500 18,000 18,500 19,000 19,500 20,000 21,000 22,000 23,000 24,000 25,000 26,000 27,000 28,000 29,000 30,000 30,000 ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมอีกไหมคะ ตอนนี้ 30,000 บาทค่ะ ด้านหน้าค่ะ มีอีกไหมคะ 31,000 ค่ะ ขวามือค่ะ 31,000 บาทค่ะ มีอีกไหมคะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติม 32,000 ค่ะ 33,000 ยังอยู่ท่านเดิม 33,000 ขวามือค่ะ 34,000 35,000 36,000 37,000 37,000 ค่ะ 38,000 ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมไหมคะ ตอนนี้ 38,000 บาทค่ะ อยู่ทางด้านหน้าค่ะ มีอีกไหมคะ 39,000 ค่ะ ตอนนี้ 39,000 บาทค่ะ มีอีกไหมคะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมไหมคะ 40,000 บาทมีไหมคะ 40,000 บาทค่ะ ด้านหน้าที่ 40,000 บาทค่ะ 41,000 ค่ะ 41,000 บาทแล้วค่ะ ตอนนี้ 42,000 ค่ะ ด้านหน้าที่ 42,000 บาทค่ะ ตอนนี้มีอีกไหมคะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมไหมคะ 43,000 มีไหมคะ ไม่มีขายที่ 42,000 บาทค่ะ 2805 ค่ะ มีผู้ฝากประมูลนะคะ เริ่มต้น 5,000 บาทค่ะ 5,200 54 56 58 6,000 62 64 66 68 7,000 72 74 76 78 8,000 82 84 86 88 9,000 92 94 96 98 10,000 1,500 11,000 11,500 12,000 ที่ post bid ค่ะ ในห้อง 12,500 บาทค่ะ 13,000 ค่ะ ด้านหน้า 13,500 14,000 14,500 15,000 15,500 16,000 16,500 17,000 17,500 18,000 18,500 ค่ะ ด้านขวาค่ะที่ 18,500 บาทค่ะ 19,000 19,500 ค่ะ ยังอยู่ที่ทางด้านขวาค่ะ 19,500 บาทค่ะ 20,000 21,000 ค่ะ ยังอยู่ทางด้านขวา 22,000 23,000 ค่ะ 24,000 25,000 ยังอยู่ด้านขวาที่ 25,000 บาทค่ะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมอีกไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ 25,000 บาทค่ะ 26,000 27,000 ค่ะ ตอนนี้ 27,000 บาทค่ะ ขวามือค่ะ มีอีกไหมคะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมไหมคะ 28,000 29,000 30,000 บาทค่ะ ตอนนี้ 30,000 บาทค่ะ 31,000 32,000 ค่ะ ตอนนี้ 32,000 บาทค่ะ ขวามือ 33,000 ค่ะ 34,000 ค่ะ 34,000 ด้านนี้นะคะ 35,000 36,000 ค่ะ 36,000 บาทค่ะ ตอนนี้ด้านขวาค่ะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมอีกไหมคะ ตอนนี้ 36,000 บาท 37,000 38,000 ค่ะ 39,000 40,000 บาทค่ะ ตอนนี้ 40,000 บาทค่ะ ยังอยู่ท่านเดิมค่ะ 41,000 ค่ะ ด้านหน้าค่ะ 42,000 ค่ะ 43,000 43,000 ด้านนี้นะคะ 44,000 ค่ะ 45,000 46,000 47,000 48,000 49,000 50,000 52,000 ค่ะ ตอนนี้ 52,000 บาทค่ะ มาอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ มีอีกไหมคะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมไหมคะ 54,000 ค่ะ 54,000 ค่ะ ไปอยู่ทางด้านขวาท่านเดิมค่ะ 56,000 ค่ะ มาด้านซ้ายค่ะที่ 56,000 บาทค่ะ 58,000 ค่ะ ตอนนี้ 58,000 บาทค่ะ อยู่ทางด้านขวาค่ะ มีอีกไหมคะ 60,000 บาทค่ะ ตอนนี้ 60,000 บาท 62,000 ค่ะ 64,000 64,000 นะคะ ทางด้านหน้าค่ะ 66,000 68,000 ค่ะ ตอนนี้ 68,000 บาทค่ะ อยู่ทางด้านหน้าค่ะ 68,000 บาทค่ะ มีอีกไหมคะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมไหมคะ 70,000 บาทมีไหมคะ 70,000 บาทค่ะ 72,000 ค่ะ ท่านใดให้ราคาเพิ่มเติมอีกไหมคะ ตอนนี้ 72,000 บาทค่ะ ยังอยู่ทางด้านหน้าค่ะ มีอีกไหมคะ ไม้ต่อไป 74,000 มีอีกไหมคะ ไม่มีขายที่ 72,000 บาทค่ะ